เกรปฟรุต เอ่อผลไม้ตระกูลพวกส้มพวกส้มโอ กินเปลือกมันจะหอมละมุนเนาะ ลูกสีใหญ่ประมาณนี้ อันนี้ตัวที่ปอกแล้วแล้ว เวลาปอกมันก็สิคล้ายๆ บักส้มโอ แต่ว่าเปลือกมันสิบางกว่า นี่แวะแกะออกแล้ว เนาะมันสิเป็นนะ สิจูซี่จูซี่ช่ำๆนะ ลองกินกับแจ่ว พริกหวานมั้ง น้ำปลาหวานนี่ อืม อืม มันสิฉ่ำน้ำมากเลย เนื้อบ่แห้งเด้ บ่ อืม มันไก่ๆ คือบักส้มโอที่มันสุกแบบจัดๆอะ โอ้ บาง อืม สวง